นอีก
ค่ะ
เธอสั่งให้พี่อ้อยหาตะกรุดมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ผาดดอกใหญ่ที่ยาว8นิ้วทุกท่านจำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
8นิ้วด้วยเธอไม่กล้าไปเช่าที่อื่นสั่งให้พี่อ้อยหาให้พี่อ้อยหาให้เธอไปแล้ว1ดอก ราคา 3,000 เธอชอบมากถูกใจมากก่อนเธอจะให้เพื่อนเธอมารับอะค่ะพี่อ้อยได้อวยพรไปว่าขอให้ได้เงินล้านน้องพี่อ้อยพิเศษแถมเหรียญ94ล้านไปให้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้น2วันค่ะคุณพิมุกโทรกลับมา แจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ได้รับเงินล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อือหือ
รบกวนพี่อ้อยหาตะกรุดมหาจักรพรรดิให้อีกสัก1ดอกขอทำบุญในราคาดอกละ 5,000
อือหือสุดยอดเลยหาได้ไหมครับพี่อ้อย
กำลังหาให้อยู่
อือหือ
เพราะว่าคุณพี่มุกเธอไม่กล้าไปหาที่อื่นนะคะด้วยความไม่มั่นใจก็
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็ขอแสดงความยินดี
ถูกต้องค่ะ
ผ่านทางหน้าจอไปเลยว่าดีใจด้วยจริงๆที่ได้รับเงินล้านภายในระยะเวลาไม่กี่วันธุรกิจที่ดีลไว้สำเร็จทั้งหมดขอดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆ
ใช่ ค่ะเพราะพลังบารมีพุทธคุณนะพี่อ้อยเพราะพลังดีใจจากพี่เอ๊ก็ดีใจจากรายการด้วยเพราะบารมีพุทธคุณตะกี้นี้พี่อ้อยตะกี้พี่อ้อยได้พูดถึงหลังพระธาตุเอ๊นึกถึงว่าเพื่อนเอ๊เนี่ยฝากข่าวการกุศลมาพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ อ้าว ได้เลยได้เลยจังหวัดแพร่ใช่ไหมคะ
คือว่า จังหวัดแพร่มีสุดยอดคือว่ามีพระธาตุหม้อคว่ำที่ว่าบ้านเพื่อนเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวน้องเอต้องเล่าตำนานของวัดวัดนี้ก่อน
อืมได้นะคะพระธาตุหม้อคว่ำเนี่ยคือว่า พระสงฆ์เนี่ยค่ะพี่อ้อยได้พายเรือ
ค่ะ
แล้วนำพระธาตุลงมาแล้วพออยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวสลับสายนิดหนึ่งสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่เอพี่อ้อยครับ
ค่ะ จ้า
พี่อ้อยอาทิตย์หน้าพี่อ้อยเอา มเหสวนหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีมาโชว์ให้ดูบ้างเลยครับ
เอาได้เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้ต้อง
แหมน่ารักนะคะ
ครับผมแค่นี้แหละ
ถ้าสัญญากันแล้วอาทิตย์หน้าต้องดูนะ
ครับผม
มเหสวนตะกั่วใหญ่ๆอะนะ
ครับครับ
ได้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่อ้อยจัดให้
ครับขอบคุณมาก
ได้
จดเลยจดเลยจดเลยกลัว
ครับพี่อ้อยครับ
ขอบคุณค่ะอ้าว
ลืม
ครับสวัสดี
เนี่ย อัน
คร
ครับ
นี้พี่เอต่อนะท่านผู้ชมคือว่าวัดเนี่ยพี่อ้อย
ับ ค่ะ
พระก็คือเดินทางทางน้ำพอเสร็จแล้วเอานำพระธาตุใส่หม้อมาใส่หม้อคือสมัยก่อนหม้อโบราณ
ค่ะ อาจจะเป็นภาชนะซึ่งสวยๆหน่อยแต่
สวยหม้อโบราณนะ
ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าหม้อล่ะ
หม้อค่ะพี่อ้อย
ที่บรรจุองค์พระธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะครับเพราะ ถูกต้องเพราะว่าถึงแม่น้ำตรงนั้นอยู่ดีหม้อคว่ำพี่อ้อยหม้อคว่ำคือคว่ำปุ๊บคว่ำแล้วลงไปในน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่จมนะพี่อ้อยลอยขึ้นมา
คือจะมีพระธาตุเสด็จลอยขึ้นมา
ใช่ลอยขึ้นมาจากนั่นคือในหม้อแล้วคือวัดเนี่ยเป็นวัดที่ว่า เราจะไปได้เหมือนถึงว่าท่านผู้ชมจะได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันนะพี่อ้อย
ค่ะ เอาอย่างนี้พี่อ้อยสรุปความเล่าให้ฟังคือวัดแห่งนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
น้องเต้ตัดมาที่พี่อ้อย
ราคา
วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในนามของวัดพระธาตุหม้อคว่ำ
ถูกต้องค่ะ
ชื่อวัดพระธาตุหม้อคว่ำมีตำนานเหมือนที่น้องเอเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้คือ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาเดินทางทางน้ำมีพระสงฆ์หนึ่งคณะ
ค่ะ ถูกต้อง
อัญเชิญเสด็จพระธาตุซึ่งบรรจุในภาชนะแล้วก็ผ่านทางนี้ค่ะแล้วก็คว่ำลงแล้วองค์พระธาตุเสด็จลอยขึ้นมาเองณตำแหน่งนั้นเลยสร้างวัดวัดนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าวัดพระธาตุหม้อคว่ำเป็นที่รู้จักของชาวบ้านเดี๋ยวพี่อ้อยรับสายก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับคุณอ้อยครับตอนนี้ตะกรุดของหลวงพ่อผาดดอกเล็กยังมีไหมครับ
ค่ะ ดอกเล็กมีค่ะ500 เหมือนเดิมไม่ขึ้นราคา
ยังมีนะ โอเคครับแล้ววันนี้มีรายการพิเศษของหลวงพ่อนะเหรอครับ
มีค่ะต้องติดตามห้ามพลาด
โอเคครับ
มีค่ะอ้อยเตรียมมาให้แล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่
ครั
ะ
ะ
บครับ
ขอบคุณครับพี่อ้อย
อ้าวต่อ
ต่อกันที่วัดพระธาตุนะ
วัดพระธาตุหม้อคว่ำปัจจุบันหลายท่านรู้จักในชื่อของวัดหนองบ่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่ชาวบ้านทั่วไปก็ยังคงเรียกว่าวัดพระธาตุหม้อคว่ำอยู่เนื่องด้วยน้องที่สนิทกับน้องเอเนี่ย
หม้อความ ค่ะ
เธอเป็นคนคือพวกเราทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำบุญเมื่อกฐินที่ผ่านมาเธอก็รวบรวม
ใช่ ปัจจัยนะ
ทำบุญกฐินนะ
ค่ะ
ไปถวายก็ได้เงินหลักแสนนะ
ค่ะ
ด้วยจิตศรัทธาของที่พวกเรามีแล้วก็ทางวัดเนี่ยค่ะมีดำริที่จะสร้างเป็นหอระฆังกับหอกรองพี่อ้อยก็เลยได้รับทราบข้อมูลนี้อยากจะมานำเสนอแล้วก็เชิญชวนให้พวกเราทุกคนร่วมทำบุญส่วนถ้าจะมีรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมมาอีกพี่อ้อยจะนำมาบอกแล้วก็ถ้าจะให้ร่วมทำบุญกันอย่างไรบ้างก็ต้องคอยติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างไร ค่ะ กันต่อไปนะคะแล้ว
อยู่อำเภอเมืองนะจังหวัดแพ่ร่ค่ะ
ใช ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่เกิดว่ามีเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยอยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ก็โทรมาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ หลายท่านรู้จักวัดพระธาตุช่อแห่ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องนี่คือต้นกำเนิดของพระธาตุช่อแห่นะ
ก็คือหมายความว่าพระธาตุกลุ่มนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่มาคว่ำอยู่ตรงหน้าวัดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้มีการอัญเชิญพระธาตุบางส่วนไปสร้างเป็นวัดพระธาตุช่อ
ที่พระธาตุช่อแห่ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
นะคะ คงจะเข้าใจคร่าวๆประมาณนี้แล้วถ้ามีงานบุญเพิ่มเติมเท่าที่พี่อ้อยทราบมกรามีงานประจำปีรายละเอียดเพิ่มเติมได้มาแล้วนำแจ้งให้ทราบค่ะ
เดี๋ยว ถูกต้องค่ะแล้วก็ต่อมาพี่เอขอตัดนี้เลยค่ะสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชัยนาทอีกหนึ่งรูปที่พี่เอขออยากนำเสนอคือ นี่ค่ะคืออันนี้คงดังแล้วจนเรียกว่าดังครับแล้วเพราะว่า
มากในอินเทอร์เน็ตอันละ 2,000 พี่อ้อย search เจอ
แพงมากพี่บอกเลยว่า อาจารย์จตุ
อาจารย์จตุพลห้อยออกรายการตี
โพออกรายการตีสิบชมพูนิดคืออะไรคือนี่คือนะคือ
10 ค่ะ พระลักษณ์หนังกองเพล
พระลักษณ์หน้าทองใช่ทำจาก
ของหลวงพ่อเอิบวัดหนองหม้อแกง
ใช่หลวงพ่อเอิบเนี่ยเป็นศิษย์พุทธาคมของหลวง ครูบาหลวงปู่นะพี่อ้อยแล้วก็
ค่ะค่ะ
หลวงพ่อผีนะด้วยแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นสุดยอดของพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่แล้วก็สร้างพระลักษณ์หน้าทองเนี่ยโด่งดังมากเรียกว่า
ค่ะ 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 มากที่สุด
แบบเป็นวัตถุมงคลที่ฮอตฮิตอะพี่อ้อย
เนื่องด้วยลูกค้างงว่าทำไมพระลักษณ์หนังกลองหลวงพ่อเอิบเนี่ย search ในเน็ตเนี่ยมัน
ใช่
2,500 ถึง 3,000 รบกวนพี่อ้อยหาให้หน่อย
ถูกต้องค่ะ ได้
ไม่มีปัญหาพี่อ้อยจัดให้
สวยงามและมีเลเซอร์
ฟังราคาแล้วอย่าตกใจนะพี่อ้อยประกันแท้ให้นะทุกชิ้นมีโค้ดกันปลอมเรียบร้อยกันของเก๊พี่อ้อยคัดสรรแต่ของแท้มาให้แน่นอน800 บาทสำหรับพระลักษณ์หน้ากลองหนังพระลักษณ์หน้าทองหนังกลองเพลของหลวงพ่อเอิบวัดหนองหม้อแก
ค่ะ
800 บาทเท่านั้นค่ะ
สวยงามและทุกๆครั้งที่นึกเช่าวัตถุมงคลใหม่ๆเนี่ยต้องนึกถึงพี่อ้อยเป็นคำตอบแรกนะคะพี่อ้อยก่อนที่จะไปตอบเราไปแนะนำร้านเราดีกว่าว่าอยู่ที่ไหนเนาะค่ะ
ค่ะอ้าวแนะนำร้านกันอีกสักครั้งร้านพี่อ้อยอยู่ที่เซียรังสิตนะคะเซียรังสิตอยู่เยื้องๆกับตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของศูนย์พระเครื่องอยู่ในอาคารชั้นเดียวอาคารชั้นเดียวชื่อว่าตึกโบเบ้เป็นเขาจะเขียนไว้นะคะอาคารโบเบ้รังสิตอยู่ที่เซียรังสิตนะคะในตัวศูนย์พระเครื่องอยู่ติดกับศูนย์อาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตง่ายๆก็สังเกตร้านฮอตพอตซุกี้บุฟเฟ่ค่ะตรงประตูที่มีตู้ ATM เยอะๆและเดินตรงเข้ามาด้านในจะพบป้ายศูนย์อาหารก็จะเจอศูนย์พระเครื่องพอดีร้านพี่อ้อยมีป้ายบอกอยู่นะคะสุนันทาค่ะ
ค่ะต่อได้เลยนะคะ
เหรียญสมเด็จพระนเรศวรแหมเหมือนรู้แหละอันนี้ก็ผลงานลูกค้าอ้าวตอบ
ค่ะ
SMS กันเลย
ค่ะ
มันสะท้อนใช่ไหมเห็นไหมอ้าว
เหรียญพระนเรศวร
เหรียญนเรศวรพาหุงอันนี้คือข้อมูลได้จากหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะลูกค้าเอามาให้ค่ะวันจันทร์ที่ 9 ที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ตอบตรงกับ SMS เลยว่ามีวัตถุมงคลสมเด็จพระนเรศวรหรือไม่ถ้าตอนนี้นะคะช่วงนี้ที่กำลังได้รับความนิยมและได้รับความสนใจเป็นอย่างมากก็คือเหรียญพระนเรศวรพาหุงของหลวงพ่อสายบัวค่ะเราเคยที่วัดเขาฝากเราประชาสัมพันธ์เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ คือเคยละ ถูกต้องและเรานำให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วหลวงพ่อนะคะพี่อ้อยนะคะ
ค่ะ
หลวง
อยู่ที่วัดภูเขาทองถ้าสะดวกที่วัดก็ไปบูชาที่วัดได้เลยรุ่นนี้ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว
ใช่
เนื้อทองแดงนอกผิวสวยมากบูชาราคา300นะคะถ้าเป็นเนื้อตะกั่วแบบที่เห็นอยู่ในหน้าจอทีวีตอนนี้นะคะราคา350ค่ะหลายท่านอาจจะนิยมเนื้อตะกั่วเพราะบางตำรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ตะกั่วสามารถ
เล่าขานกันว่าตะกั่วสามารถซึมซับพลังได้ด
มาสื่อพลังได้ดีที่สุดคือสื่อพลังพุทธคุณได้ดี
ี เมื่อกี้ด้านหน้าอันนี้คือในส่วนของด้านหลังเหรียญนะคะ
อืมสวยงามนะคะนี่คือท่านผู้ชมต่อได้เม็ดเลยนะ
อันนี้ไปเลยพี่อ้อยแนะนำตอบ SMS ไปเลยในตัว
ค่ะ
พี่อ้อยอยากจะให้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูรูปอันนี้ให้เสร็จแล้วพี่อ้อยจะให้น้องเขา
อ่ะ
close up ที่รูปหล่อครูบาศรีวิชัยของครูบาอริยชาติระหว่างนี้พี่อ้อยจะเล่าเรื่องของครูบาอริยชาติให้รับทราบไปเรื่อยๆนะคะ
ถูกต้อง ไปพลางๆก่อน ค่ะ
กฐินที่ผ่านมา 24-25 ตุลาอันนี้พี่อ้อย confirm ตัวเลขกับครูบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฉพาะจำนวนเงินนะคะเฉพาะจำนวนเงินกฐินปีนี้
อืม
14,011,111 บาท
อุยตายอนุโมทนาบุญนะพี่อ้อย
นะแล้วก็มีโยมอุปถากเธอถวายอีกถวายรถเอาผาดอีก1คัน
ถูกต้องค่ะ
มีเงินหล่อพระอีก2 ล้านตั้งหาก
ถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะด้วยแรงบุญของ
นี่นะคะ
พี่น้องเราแล้วก็
เอา close up ที่สวยมาก
ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่คือรูปหล่อครูบาศรีวิชัยที่จัดสร้างโดยครูบาอริยชาติค่ะ
ถูกต้องพุทธศิลป์สวยงามมากนะพี่อ้อย
มากค่ะมากท่าน สร้างองค์จริงประดิษฐานที่วัดแสงแก้วโพธิญาณเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ถูกต้องค่ะ
ในวาระนี้ก็มีรูปหล่อครูบาศรีวิชัยออกให้กับทุกท่านบูชาด้วย
ถูกต้องค่ะค่ะ
มีขนาดรูปหล่อดังนี้นะคะขนาด5นิ้วบูชา 2,000 7 นิ้วบูชา
ค่ะ
3,000 ส่วน9นิ้วสำหรับทุกท่านที่ทำบุญ 10,000 ครูบามอบรูปหล่อครูบาศรีวิชัย9นิ้วให้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับผม
ค่ะ
จะรบกวนสอบถามเหรียญหลวงพ่อชำนาญเนื้อทองคำอะครับผม
เหรียญรุ่นไหนคะ
ที่ออกทีวีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผม
อ๋อเหรียญถวายภัตตาหารพี่อ้อย
อ๋อเหรียญทองคำพี่อ้อยไม่ได้จำหน่ายค่ะท็อปสุดหาได้ตอนนี้เป็นเนื้อเงินค่ะทองคำพี่อ้อยเก็บไว้ใช้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะเนื้อเงินเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ เนื้อเงินพิเศษรายการนี้อยู่ที่ 5,000 ค่ะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้มีให้บูชาใช่ไหมฮะ
ที่ร้านมีค่ะแต่ว่าไม่เยอะ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ติดตามชมรายการ
ค่ะเล่าเรื่องของรูปหล่อครูบาศรีวิชัยกันต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
5 นิ้ว